ให้มันเดินไปก่อนก็ได้ ทุกคนมันจะต้องแบบเนี้ย PM อีกอะ ลงมือจ้ะ อย่างต่อมาให้เราเก็บคัตเตอร์แล้วก็มาที่ชมรมเทควันโดนะ โอ้ย แค่นี้ก็พอ อ้าว หนีหนี ทุกคนมันบั๊ก เนี่ย แค่นี้ก็ได้ โอ้ย ทุกคนเอียนเดฟ เอียนเดฟ มันจะต้องทำแบบนี้สุดแสนฉลาดเหรอ โอ้ย ขี้เกียจ โทษ กระจอก ทุกคนตอนนี้เที่ยง 11แล้วนะ ประตูนี้ห้ามเปิดจำได้ แล้วก็พวกนายด้วย เอา เนี่ยทุกคนมันจะต้องใช้แบบฉลาดฉลาดแบบนี้นะ ถ้ามันบั๊กอะ ก็คือใช้บั๊กเลย มันจะต้องแบบเนี้ย เอ๊ะมันต้องควรได้สิ แล้วละ จบ ก่อนจะเริ่มชั้นนี้ต้องขำก่อน มา มันจะต้องอีเนี่ยทุกคนมันจะต้องอาศัยจังหวะ ชมรมเหี่ยมธีรเดชเรากำจัดไปแล้ว ต่อไปก็จะเป็นชมรมทำอาหารนะ วางคัตเตอร์หน้าเงาแล้วก็ใส่ ทำไมมัน ไหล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  แล้วก็พวกนายด้วย พวกนายเอาไป แล้วก็มองซะ อุ้ย มองซะ มองซะ มัน อย่างต่อมากำจัดอาจารย์ รู้สึกเลทแล้วอะทุกคน YouTube อาจจะปลื้ม อุ้ยทุกคน มันจะต้องเคลียร์ด้วยนะทุกคนเนี่ย ใส่ บับ โอเคพอสี่คนเสร็จแล้วก็ เนี่ย
Stop right now! Stop right now!
เนี่ย ไม่ชอบข้างเลยอะ ชิโรอิ มา
Stop right now!
มาอาจารย์ ใครแคร์อาจารย์
Done!
ใครแคร์อะ กินลูกรุ่นพี่บ้างก็ได้นะ อย่างงกเกิน ก็คือแบบเรางกมากเลยอะ อย่างต่อมาชมรมดอกไม้เนี่ยชมรมดอกไม้สีทอง เนี่ยมันจะต้องตรงนี้เลย โอ้ย สวยมากจ้ะ โคตรสวยอะทุกคน โคตรสวย โคตรสวยมากอะทุกคน โคตรสวย นักเลงโชด โคตรสวยเนี่ยสวยมากอะ ช่างมันเถอะ สองรูปนะทุกคน ตอนนี้บ่าย 1:19แล้วค่อนข้างเลทนิดนึงนะ เลทมากเลยอะ เค้งคัตเตอร์ รอ แล้วก็ เอาเลย เอาเลย สวยมากทุกคน เราขอเช็คก่อนนะ นักเลง โอเค เหลือแค่นักเลงเท่านั้น เหลือแค่นักเลง ทุกคนมันจะเหลือแค่นักเลงแล้วภารกิจของเราก็จะเสร็จสิ้น แต่ก่อนอื่นมี5คนใช่ปะมันก็ต้องลดให้เหลือ4วิธีการลดก็คือมันจะต้องมาขำอะ กิ๊ก ทุกคนคือเอาสูตรนี้ไปใช้ตามด้วยนะทุกคนไปแล้วนะ อุ้ย นักเลงนี่ก็เชื่องช้าจังเนาะ ให้มันเข้าไปในเนี่ยปลอดภัยสุดละ มันจะรีลารีจอยนะ แล้ว เนี่ย
Right. You wanna go? Let's go. Yeah. Put her down.
ทุกคนเราขอก่อนนะ โอ้ย
Put her down.
ทุกคนมันต้องอย่างเงี้ย
Put her down.
เนี่ยทุกคนมันจะต้องยืนอะ
I got better things. You just killed. I won't be your next victim.
คิว เออ
What are you not going down without a fight? Get her!
เกือบแล้วเกือบแล้ว ทุกคนมันจะต้องอย่างเงี้ย
Seriously? You just killed. I won't be your next victim. You can do it.
เตะเลย กด enter กด enter รัวๆ
Won't be so easy. Huh? What?
Screw this. I'm out of here.
3 2 1 เย้สำเร็จแล้วทุกคน
Wait.
ดิ ทำไมมันเงียบจังอะ
Something's wrong. Why is it so
ทำไม เงียบมากเลยอะ
quiet? What
มันเกิดอะไรขึ้นกับทุกคนอะ
happened to everyone?
They're all gone, Senpai.
พ่อ อะไร
What?
อ๋อหนูฆ่าทั้งหมดในโรงเรียนเลยเพราะ
I got rid of them
ว่าหนูอยากอยู่กับพ่ออะ
so the two of us could be alone together.
ฮะ ไม่เข้าใจอะ
I don't understand.
เธอจะเล่นละครน้ำเงาะมาลีหรือ เปล่าเนี่ย
What are you talking about?
หนูไม่ได้เล่น
I want you all for myself, Senpai.
ละครนะคะ หนู ฆ่าทุกคนในโรงเรียน
I don't want anyone to come between us.
นี้นะคะ แต่
So,
หนูไม่อยากให้ ใครมา
I killed them all.
แยกระหว่างกันความสัมพันธ์ระหว่างกัน
What? No. No.
ไม่ นี่รายการสารเนหรือเปล่าเนี่ย
You're joking. This has to be some kind of prank.
หนูจริงจังนะคะรุ่นพี่
I'm serious, Senpai. In fact,
และหนูจะ โชว์ความจริงจังในตัวหนูนะ
let me show you just how serious I am.
คะคุณพ่อ My Daddy นี่เค
You're really starting to.
รี่เธอกำลังอะไรอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวฉันจ่ายเงินให้เดี๋ยวฉันโอนเงินให้จะเอากี่บาทก็มาเถอะ
Hey, what are you doing? Get back! Stay away from me!
แต่อย่า เข้ามาใกล้ฉันเลย
No!
อย่า no no อันที่จริงมันไม่เกี่ยวกับละครเลยนะ
Stop!
แต่ก็ไม่เกี่ยวกับเงินด้วย รู้สึกชิลมากเลยเพราะว่าเราอะอยากรู้มะ9 ขวบเอง ก็คือตอนแรกๆก็คือแบบวางกรรไกรดักหน้าสภาก็คือยากมากอะทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะทุกคน วันนี้เหนื่อยมากเลย บายบายงับ CR วิขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทองฮะ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้ว ขออนุญาตกลับ ไปดูในแชทก่อนนะ สำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย